โน่นไปใหญ่เลย Impossible ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วไฟไหม้ไฟไหม้กันโงเหไฟไหม้ไฟไหม้ก็ทำไงดีพ่อแย่ละสีจะังเร็วยังไม่ถึงเร็กามคนทำไมไปลุกแล้ว่ะไฟไหม้นี่ไปดับไฟเร็วนี่ไฟไหม้หมดแล้วไะไรว ดับไฟสิดับไปเลยนี่ช่างมันดับให้ได้ก่อนหมดกันหมดกันเหล่าฟ้อยเย่หมดกันเรือธรรมะของข้าเป็นอย่างนี้ทอที่ขอกับบาดพูุหลุดก็หมดกันเรือธรรมะของข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรือธรรมะลํานีเป็นตัวแทนความศรัทธาเผาเราสักนิดหรือเผาชาไปหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเพคะ เราฝ่อเยอย่ายึดติดกับมันเลยตอนนี้พระองค์อย่าเพิ่งกริ้วสำคัญมากกว่าเพคะเราฝ่อเย่เราฝ่อเยมาดื่มน้ำก่อนเพคะจริงเออพูดถูกแค่ศรัทธาก็พอแล้วน่ารักสิเราฝ่อเย่ใจสบายขึ้น